Obelisk เองเนี่ย positioning เนี่ยมองว่าเราเนี่ยคือจุดยืนในเรื่องของนวัตกรรมที่เป็นเครื่องมือทางการเงิน
อืม
ทาง Obelisk เลยก็เลยสร้างไม้บรรทัดของตัวเองขึ้นมา ไม่ได้เอามาเป็นเกณฑ์วัด แต่อย่างที่ผมบอก เอามาเพื่ออุดรอยรั่วของตะกร้านั่นแหละ
แล้วปีนี้เป้าที่ตั้งไว้เนี่ยมันแบบสัมฤทธิ์ผลไหมหมายถึงว่าในมุมมองของโก
เกินกว่าที่คาดไว้
อืม
เพราะว่าจากที่บอกมันมันเกิดมาจากเรื่องคน ผมมองว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้ขายอสังหา อสังหาเป็นเพียงเครื่องมือทางการเงิน
สรุปว่าคือธุรกิจอะไร
คือเป็นธุรกิจที่มีเครื่องมือทางการเงิน
อืม
ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน
เนี่ยอย่างช่วงนี้มันมีแบบกระแสแบบลบๆเยอะเกี่ยวกับการแบบชวนคนเข้ามา Obelisk Academy Club เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นี่หนึ่งหนึ่งในบริษัทของของเรา
อืม น่าสนใจ
วันนี้มาคุยถึงเรื่อง Obelisk
อ่ะ
Obelisk เลย
ครับ
เรามาคุยถึงเรื่องในปีนี้กันก่อน
ครับ
คือ Obelisk ในปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้ณปัจจุบันเลยนะ
ครับผม
เอาเอาแค่ปีนี้แล้วกัน อยากให้ลองแบบรีวิวหน่อยว่ามันเป็น
ผมมองว่าตอนนี้มันกำลังเป็นขั้นที่กำลังจะ growth ละกัน บริษัทนี้สี่ สามสี่ปีเนี่ยนะสี่ปีเต็ม สิ่งที่เจอคือเราเจอปัญหาของลูกค้าเยอะมากๆ เขาว่าเจอปัญหาของลูกค้าไม่ได้ว่ามีมีปัญหาลูกค้าไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่เป็นการที่เราได้แก้ไขปัญหากับลูกค้าเยอะ พอมาในปีนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้เจอจริงๆ คือเรื่องของคนเนาะลูกค้ามีหลายแบบครับ แล้วก็ปัญหาทางการเงินมีหลายแบบ แต่สิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันของทุกคนคือปัญหาด้าน mindset ทางการเงิน มันเป็น key highlight สำคัญเลย เพราะว่าต่อให้เราจะจะเข้าโปรแกรมในการแก้ไขเรื่องหนี้ สุดท้ายถ้าเขาไม่แก้ไขเรื่องนิสัยทางการเงิน เขากลับไปเป็นเหมือนเดิม
แสดงว่ามันก็สอดคล้องกับเรื่องที่ว่า เอ็น พี แอล นะปัจจุบันด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ เพราะว่าเพราะว่าในในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหนี้ เอ็น พี แอล มันสูงมาก
อืม
นะก็ เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี Obelisk เองเนี่ย positioning เนี่ยมองว่าเราเนี่ยคือจุดยืนในเรื่องของนวัตกรรมที่เป็นเครื่องมือทางการเงิน
อืม
จุดยืนของ Obelisk เป็นแบบนี้
นวัตกรรม
อืมอืมเพราะว่านวัตกรรมหมายถึงว่า วันนี้เราไม่ได้ขายอสังหาแบบฉันขายให้เธอเธอเอาบ้านไปไม่ใช่ไง
ไม่ใช่แค่ตัวแทนขายอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่ตัวแทนขายถูกต้อง แต่เราเขาลูกค้าหนึ่งคนเข้ามา สิ่งแรกที่เราจะได้รับคือ เราจะต้องมาคุยกับเขาก่อน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกัน โดยปีนี้เป็นนโยบายที่จะเน้นหนักเรื่องของ อาร์ บี เอส อาร์ บี เอส ตอนแรกบริษัทนิยามไว้ว่า Real Estate Business ใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะมันคือ Relation Business ครับ
อืม
เพราะว่า ลูกค้าหนึ่งคนที่ที่จะที่จะไปกับบริษัทได้ อย่างแรกเลย เราต้องรู้จักเขาเขาต้องรู้จักเรา เขารู้จักไม่ใช่แค่จากสื่อ แต่ต้องรู้จักจากการได้มานั่งคุยกับ sales master เอง หรือว่าทางที่ปรึกษาหรือว่า advisor ภายในบริษัท เพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ จึงจะเข้าสู่โปรแกรมได้ ไม่ใช่ลูกค้าทุกคนที่ทำได้ด้วย ดังนั้น relation น่ะมันคือตัวนำความสัมพันธ์นำธุรกิจ
อืม
ความสัมพันธ์เกิดก่อน เดี๋ยวธุรกิจก็มาตามเอง อันนี้ดังนั้นลูกค้าที่เข้ามากับใน Obelisk แต่ละรายแทบจะไม่ เอ็น พี แอล เลยนะครับ ณ วันนี้นะ ณ วันนี้ ทีนี้ด้วยส่วนตัวเนี่ยก็เลยมองว่าปีนี้เป็นปีแห่งการสร้างความสัมพันธ์อย่างยิ่งยวด
นั่นแสดงว่าถ้าลูกค้าที่เข้ามาแล้ว
อือฮึ
เขามาเข้าโปรแกรมกับเราสมมุติว่าผ่านก็คือเราก็แน่นอนเรามี product แต่ละตัวที่จะรองรับเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
อืม
ซึ่งซึ่ง Product แต่ละตัวที่ว่าเนี่ยก็เป็น Product ที่เอาไว้แก้ไขการเงินให้กับลูกค้า
อืม
คนละแบบ อันแรกเลยในเรื่องของ Beat Your Debt นะครับในการปล่อยสินเชื่อระยะสั้นเพื่อปรับปรุงเครดิตให้กับลูกค้า
อืม
สองนะครับเรื่องของ investment investment เนี่ยก็คือลูกค้านะครับมาซื้ออสังหา โดยทางบริษัทเนี่ยเป็นคนหาผู้เช่าจัดหาผู้เช่าให้นะครับลงทุนนั่นแหละนะครับอันที่
อืม
สาม เลยคือเรื่อง rent to own นะครับคือการสิทธิ์เช่าซื้อแหละหรือการผ่อนตรงนะครับลูกค้าติด blacklist เครดิตไม่ดีนะครับมาผ่อนตรงกับบริษัทได้นะครับคุณก็มีบ้านอยู่นะครับผมแล้วก็เรามีในส่วนของนะครับการช่วยลูกค้านะฮะในการบริหารการจัดการเรื่องเงินด้วยนะครับมี guideline มีวิธีการมี
อืม อืม
guidebook ให้นะครับเปรียบเสมือน blueprint ในการเดินทางของลูกค้า
อืม
ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบเลยทำยังไงให้เขาได้บ้างทำยังไงให้เขาประสบผลสำเร็จ
อืม
โดยผมใช้คอนเซปต์ สี่ อาร์ ซึ่ง สี่ อาร์ เนี้ยเราเริ่มกันจริงๆเนี่ยโอ้ประมาณปีกว่าเรื่องสี่อาร์
สี่อาร์ อืม
สี่ อาร์ คืออะไร R ก็คือ risk ที่แปลว่าความเสี่ยง
อ่าความเสี่ยง
อืมคุณพี่ว่า สี่ อาร์ เราทำมาทำไม
ถ้าทำมาก็คือเราทำมาเพื่อนำเสนอก็คือเพื่อทั้งตัวบริษัทและเพื่อลูกค้าเอาจริงๆมันก็คือนิยามที่เรากำหนดขึ้นมาเพื่อป้องกันปกป้องความเสี่ยง
อืม อืม อือฮึ
เออให้กับตัวเราและลูกค้านี้หรือเปล่า
ใช่ครับคือทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ทีเนี้ยมันเหมือนตะกร้าตะกร้าใบหนึ่งเราจะอุดรอยรั่วของตะกร้าตรงนั้นยังไงเนาะเราก็ใช้นิยามของเขาว่า
อืม
สี่ อาร์ สี่ อาร์ ก็คือ R ที่หนึ่งเลยลูกค้า พอ customer เข้ามาเราต้องสกรีนก่อนทำความเข้าใจก่อนนะครับ clean clear cut เนาะมันเป็นคอนเซ็ปต์ภายในบริษัท clean clear cut ก่อน เพื่อสร้างความเข้าใจกับลูกค้า ปรับปรุง mindset ทางการเงินของเขา
อืม
สอง บริษัท company ตัว company เองนะครับ บริษัทเนี่ยโอเค เรารู้ช่องทางการทำงานการทำยังไงให้ลูกค้า success ในการได้บ้าน หรือว่าในการลงทุนให้มัน success
อืม
บริษัทสกรีนก่อน อันที่ สาม เลยธนาคารแน่นอนครับ ธนาคารเขาก็อยากปล่อยสินเชื่อ ธนาคารเขาอยากได้ยอดเหมือนกันนะ ดังนั้นคำถามเราเป็นแบงก์อะเราอยากได้ลูกค้าดีหรือไม่ดี
อยากได้ลูกค้าดีแน่นอน
ถูกไหม การแปลว่าเราอยากได้ลูกค้าดีการที่เราอยากได้ลูกค้าดี ถ้าธนาคารอยากได้ลูกค้าดี บริษัทส่งลูกค้าดีๆให้เขาก็ happy อีกอันหนึ่งสุดท้ายเรื่องโครงการ โครงการเนี่ยคือปัจจัยหัวใจสำคัญเลยเพราะว่าเป็นหนึ่งเลยเรื่องของหลังบ้าน ถ้าโครงการในทำเลที่ดีมีศักยภาพนะครับทีม อาร์ แอนด์ ดี ของบริษัทนะครับกับ บี ดี ของบริษัทได้คัดกรองนะครับ
อืม
โครงการที่บริษัทสามารถจัดการทั้งต้นน้ำและปลายน้ำได้คำว่าต้นน้ำและปลายปลายน้ำขอขยายตรงนี้ มันคือเรื่องของการจัดการเรื่องของ หนึ่ง เอกสารภายใน สอง เอกสารหลังการขาย สาม เรื่องของการดูแลหลังการขาย
อืม
นี่นั่นเป็นหัวใจสำคัญ ดังนั้น ทั้งหมด มันเชื่อมโยงกันหมดเห็นไหมสมมติลูกค้าไม่วิน
ลูกค้าไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจแต่เราดันทะลึ่งตึงตัง ทำไปก่อน แล้วมาคุยทีหลังจบไหมจบเลยสี่อย่างเนี้ยมันต้องสอดคล้องกันแต่คำถามคือ
อืม
อ้าว Obelisk แล้ว Obelisk ทำ product ตัวนี้ออกมาใครเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ตรงนี้เหรอเอาจริงครับในในบ้านเราไม่มีใครกำหนดกฎเกณฑ์ตรงนี้ทาง Obelisk เลยก็เลยสร้างไม้บรรทัดของตัวเองขึ้นมา ไม่ได้เอามาเป็นเกณฑ์วัดแต่อย่างที่ผมบอกเอามาเพื่ออุดรอยรั่วของตะกร้านั่นแหละ
แสดงว่าถ้าในมุมเนี้ยเท่ากับว่าถ้าใครที่แบบต้องการเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าของบริษัทเนี่ย
ครับ
โอ้ก็จะต้องผ่านการคัดกรอง ผ่านเกณฑ์ต่างๆแล้วก็ทำความเข้าใจเท่ากับว่าถ้าเกิดแบบเฮ้ยใครแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาเงี้ยก็ยากเหมือนกันที่จะเข้ามาทำเพราะมันก็ต้องผ่านการคัดกรองจากบริษัทก่อน
อือฮึ เอาจริงๆนะ การที่ลูกค้าคนหนึ่งจะเข้ามาแล้วมาขอให้ทำมันยากมาก
อืม
จริงๆเพราะว่า เราก็ต้องมั่นใจอะว่าเขาจะเดินทางกับเรามันเป็น long game เนาะเรามองว่าลูกค้าคนหนึ่งคือ long game มันเลย มันเลยเกิดคำนิยามที่ว่า relation business มันคือเรามองไม่ได้ลูกค้าไม่ได้เป็นลูกค้าลูกค้าหนึ่งคนเข้ามาเรามองว่าลูกค้าคือ partner
อืม อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของปีนี้ละลูกค้าที่เจอนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วปีนี้เป้าที่ตั้งไว้เนี่ยมันแบบสัมฤทธิ์ผลไหมหมายถึงว่าในมุมมองของโกของปีนี้ในในเรื่องของยอดขายในเรื่องของ องค์กร เองมองว่ายังไง
ขอแบ่งเป็นขอแบ่งเป็นสอง part แล้วกัน
อืม
part เรื่องเรื่อง คน กับเรื่องยอด
อืม
เอาเรื่องคน เรื่องคนเนี่ยสัมฤทธิ์ผลไหม ส่วนตัวมองว่าด้วยความที่องค์กรเรามันปรับตัวไว
อืม
พอปรับตัวไวเนี่ยทิศทางในการดำเนินงานเนี่ยมันค่อนข้างมีการคุยกันบ่อย อันนี้สัมฤทธิ์ผล แต่สิ่งที่ต้องเติบโตไปอีก คือเรื่องของการ decision งาน
อืม
แล้วก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยไม่ให้ overload ใครบางคน อันนี้ก็เป็นเรื่องคน แต่ทีนี้โอเคได้มีการคุยแล้วก็จัดการซึ่งดีขึ้นซึ่งดีขึ้น อันที่สองเรื่องของยอดส่วนตัวมองว่ายอดของปีนี้ที่วางไว้จริงๆแล้วอ่ะเกินกว่าที่คาดไว้
อืม
เพราะว่าจากที่บอกมันมันเกิดมาจากเรื่องคนมันดันกระทบ กับเรื่องยอดความโชคดีคือเรามี product ตัวใหม่
อืมก็คือหมายถึงว่ามี product ก็คือมีช่องทางการขายใหม่อย่างนี้ด้วยโอเค
ใช่เรามี channel channel market ใหม่ๆเข้ามาจึงทำให้เกินกว่าที่คาดไว้
อืม อันนี้
ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็เยี่ยมเลยเรายังไม่เรายังไม่ได้ประกาศตอนนี้ภายนอกยังไม่รู้โอเค
อืม ใช่ใช่แต่อ่าสำหรับสำหรับเราที่เป็นองค์กรที่สตาร์ทอัพที่กำลังก้าวไปสู่ เอส เอ็ม อี อย่างเต็มตัว เรามองว่า โอเค มันมันเป็นเกณฑ์วัดที่ใช้ได้ มีโอกาสเติบโต ซึ่งซึ่งหมุดหมายหมุดหมายของปีนี้ถือว่า complete ถือว่า complete นะครับ
โอเคงั้นไปต่องั้นมองอยากรู้ว่ามอง
ครับผม
Obelisk ยังไงในอีก สามถึงห้า ปีต่อจากนี้
โอเค อ่าน่าสนใจ
ใช่
จริงๆ ปีหน้าเอาปี หกสิบแปด ก่อนนะครับ ตั้งเป้าว่าเราเราจะจบ ยอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
อืม
นะครับเอาแบบ conservative นะ แต่ถ้าแบบ aggressive ก็คงอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งซึ่งหมุดหมายของปีหน้าคือเราต้องการเข้าสู่กระดานเทรด Live Exchange แล้วแปลสภาพตัวเองให้เป็นมหาชน
อืม
ก็จะมีโครงการอาจจะขึ้นสักสองโครง นะครับที่ที่ joint venture นะครับทั้งแนวดิ่งแล้วก็แนวราบ
อืม
นะครับมีที่กรุงเทพที่หนึ่งที่เชียงใหม่ที่ แล้วก็ขยาย sector ชลบุรีให้เติบโตมากขึ้นของปีหน้านะ นี่คือแผนประมาณนี้ครับภายในอีก
ปีหน้า
สาม ปีนะครับ ตั้งหมุดหมายว่าเรานะครับวาง roadmap เลยในการนะครับเข้าตลาดหลักทรัพย์
อืม
ทำไมทำไมถึงเข้าตลาดหลักทรัพย์คนส่วนใหญ่วิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์เราเราเป็น เอส เอ็ม อี ที่ เอาพูดภาษาบ้านๆเลยคือยืนมาด้วยลำแข้งความลูกทุ่งมันค่อนข้างเยอะ ตอนนี้สิ่งสิ่งที่ต้องเตรียมตัวเนี่ยคือจะทำยังไงให้ธุรกิจแบบลูกทุ่งอ่ะกลายเป็นลูกกรุง เราต้องใส่เรื่องของ System ระบบเข้ามาจัดการแทนคน แล้วก็ทำยังไงให้การ human error ของงานมันน้อยที่สุด โดยการมี System มารองรับในแต่ละจุด ดังนั้นหัวเรื่องอันที่หนึ่งเลย ผมมองเรื่องของความยั่งยืน อันที่สองเลยครับ ผมต้องการให้เป็นองค์กรที่เขาเรียกว่า lifelong learning คือทุกคนทุกคนในองค์กรเนี่ยมี culture ที่ต้องต้องตื่นตัวและเรียนรู้ แค่เราช้าไปวันหนึ่งอะ พรุ่งนี้มันก็ ไม่ทันแล้วอะจริงไหม
จริง
อืมดังนั้นดังนั้นเรื่องขององค์กรที่เป็น lifelong learning คือทุกคนต้องปรับตัว เป็นองค์กรที่ปรับตัวด้วยด้วย range อายุของคนภายในองค์กรอะไม่ได้เยอะนะครับ อายุแบบกลางๆ การปรับตัวเลยเกิดขึ้นค่อนข้างไว การบ้านที่เจอคือบางองค์กรหรือว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยโอเค ผู้นำแบบ growth มาก แต่คนในองค์กรโตไม่ทัน เพราะคนในองค์กรโตไม่ทันสิ่งที่เกิดขึ้นคืองานมันโหลดผลลัพธ์ที่มันออกมา มันก็ไม่ได้ตามที่คาดหวัง เพราะไปงานมันโหลดที่คนคนเดียว
หนึ่งคนทำหลายงานนี้
ใช่ใช่ใช่หนึ่งคนทำหลาย เจ ดี
โอเค
ดังนั้น อันที่สองอันที่สองนะสำคัญที่สุดก็คือเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเป็นเรื่องของอการวางแผนระยะยาวเกี่ยวกับเรื่องของ Product ซึ่งอย่างที่บอกเกริ่นไว้ตอนแรกคือเรื่องนวัตกรรม Product ผมมองว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้ขายอสังหาอสังหาเป็นเพียงเครื่องมือทางการเงิน เป็นเพียง Product ทางการเงิน วันนี้ถ้าลูกค้าที่มีปัญหา เรื่องบ้าน เรื่องอสังหา หรือว่าเรื่องการเงินเข้ามากับบริษัท เราสามารถจ่ายยาให้ตรงกับจุดกับเขาได้ ที่ไม่ใช่แค่มาซื้อบ้านได้บ้านไปไม่ใช่ มันมีมากกว่านั้น นวัตกรรมทางการเงินที่สามารถเปลี่ยนนิสัยการใช้เงินเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขา เพื่อทำให้ คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น
Obelisk นะวันนี้ ใน มุมมองของคุณปุงเนี่ยสรุปว่า คือธุรกิจอะไรถ้าในมุมมองเราเทียบกับตอนนี้ในตลาดเราคือธุรกิจอะไร
ครับ อือฮึ ถ้าถ้าวันนี้บริษัทเนี่ยคือเป็นธุรกิจที่มีเครื่องมือทางการเงิน
อืม
ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน และคุณภาพชีวิตคนให้ดีขึ้นได้
อืม
ถ้าแบบเอากว้างๆเลยนะ แต่ถ้าเจาะลึกลงไปอีกเอาแบบนิยามเลย Obelisk เท่ากับ Solution
เราอยู่ใน sector ไหนของธุรกิจ
Financial
Financial
Sector Financial
อืม
ซึ่งภายในภายใน Financial เนี่ยแน่นอนภายใน Obelisk มันก็ประกอบไปด้วยหนึ่ง Obelisk Management เรื่องของ Recurring Income พวกการปล่อยเช่า การบริหารการเช่า Asset นะครับ อันที่ สอง คือเรื่องของ Construction ก่อสร้าง Renovate Decoration นะครับ ที่ดินจัดสรร อันที่ สาม เลยนะครับ เป็นเกี่ยวกับ โอ บี Academy Club หรือ Obelisk Academy Club อันนี้แหละเป็นคลาส เป็นคลาสที่ในบริษัทไม่มีเสียค่าใช้จ่าย
อืม
ลูกค้าที่เข้ามาเรียนฟรี เป็นฟรีโน้ตฮาวที่คุณสามารถเอาไปใช้ในชีวิตได้จริงๆ ดังนั้นดังนั้นมันมันอยู่ใน Obelisk หลักทั้งหมด คุณพี่ถามว่าแล้ว Obelisk เท่ากับอะไรก็เท่ากับ Solution
โอ้
อยู่ใน sector ไหน Finance
Finance
ครับ ส่วนตัวทำไมไม่ตอบว่าเราอยู่ใน sector ของ Construction หรือ sector ของ
อืม
Real Estate
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอะบริษัทเราไม่มีคู่แข่งในมุมมองผมนะ เราอยู่ในน่านน้ำที่เป็น Blue Ocean จริงหรือเปล่านะ Blue Ocean จริงหรือเปล่า ผมว่าจริง ถ้าถามนะจริงทำไมถึงมองว่า Blue Ocean หนี้ครัวเรือนไทยสูงถึง สิบหกจุดแปด
ใช่
ล้านล้านบาท เห็นอะไรบางอย่างไหม
อืม
ถ้ามองกลับกัน นี่คือโอกาส การที่มันเกิดเหตุการณ์บางอย่าง มันก็คือโอกาสสำหรับ Obelisk เหมือนกัน
อืม
ไม่ได้โอกาสที่จะไปเอาเปรียบใครหรือเอาเปรียบคน แต่เป็นโอกาสที่จะช่วยเหลือผู้คน
มันก็คือจังหวะพอดี
ใช่
อืม
แล้วก็มองว่ามันคือโอกาสสำหรับใครสักคนที่กำลังจะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ถ้าคุณเจอเรา ใช่ คุณโชคดี
อืม
อืม ครับ
ตะกี้ขอเจาะลึกไปในเอ่อพูดถึงคลาสการสอน
ครับ
คือเนี่ยอย่างช่วงนี้มันมีแบบกระแสแบบลบๆเยอะเกี่ยวกับการแบบชวนคนเข้ามาทำเขาเรียกว่าขายด้วยเป็นตัวแทนด้วยคือ Obelisk Academy Club เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านี่หนึ่งหนึ่งในบริษัทของของเรา
อืม ต้องบอกอย่างนี้ว่าส่วนของ Obelisk เองมันก็คือเอาแบบนิยามสั้นๆนะ
อืม
คือเราปั้นที่ปรึกษาด้านการลงทุน แล้วที่ปรึกษาด้านการแก้ไขเรื่องหนี้ ที่ปรึกษาด้านการขาย ไม่ใช่ธุรกิจขายตรง แต่เอาจริงเรื่องการขายทุกประเภท มันก็คือการขายตรงทั้งนั้น
อืมการขายตรง
สมมุติเราไปเซเว่นแล้วก็เจอ เราก็ต้องไปซื้อแล้วก็ขายอ้อมๆนะ
อืม
แล้วก็ขายตรงอ่ะ
ถูกถูก
ดังนั้นดังนั้นแต่คำถามคือ Obelisk คือคือที่ปรึกษาด้านการลงทุนอสังหา
อืม
ด้านการจัดการเรื่องอสังหา ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ให้ลูกค้ามาลงทุน
อืม
เพื่อมาขายนี่ไม่ใช่ การที่คุณเข้ามาเรียนเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่าย แม้แต่บาทเดียว นอกจากการจัด seminar หรือการจัดแคมป์อาจจะมี
อืม
ในส่วนนั้นมันเป็นค่าใช้จ่ายที่มัน นอกนอกนอกเหนือจากนั้น
ครับ
แต่ถ้าเป็นคลาสเรียนนะไม่มี
อืม
ไม่มี
ก็คือจริงๆหลักๆตรงนี้มันเกิดมาเพื่อให้โน้ตฮาวกับลูกค้าเรา
ใช่ครับ
อืมโอเค
คือหลักๆ คือเพราะอะไรอ่ะ คือคุณคุณลงทุนแล้วอ่ะ หรือว่าคุณมาแก้แก้ปัญหาเรื่องนี้ของคุณ
อืม
หรือว่าคุณจะอยู่เองผ่อนตรงอะไรก็แล้วแต่ จะดีกว่าไหมว่าคุณติดอาวุธการเงินให้คุณ
อืม
ส่วนลงทุนอะไรก็ ค่อยว่า อืม เพราะทำยังไงให้เขาไม่กลับไปเป็นหนี้ซ้ำ หรือถ้าเขามีหนี้ทำไงให้หนี้มันเป็นหนี้ดี
อืม
ครับผม
ตะกี้ได้ Obelisk ละปัจจุบัน
ครับ
แล้วอันนี้พูดถึงว่าถ้าเราเปรียบเทียบ Obelisk เป็นบริษัทที่มีอยู่แล้ว
อือฮึ
อยากรู้ว่าในอนาคต เราอยากเป็นแบบไหน โตแบบไหน
ในตลาดใช่ไหม
ใน ในก็ในธุรกิจที่มีอยู่แล้วในบ้านเราหรือว่าในต่างประเทศก็ได้
ในบ้านเรา อ่าโอเค
ทั้งหมดเลยใช่
ส่วนตัวถ้าเอาเอาในบ้านเราแล้วกัน ในบ้านเราเนี่ยผมมองผมมองเป็น Land House
อืม
ถ้าใน sector อสังหา ผมชอบเพราะว่าหนึ่งเลย ธุรกิจมีหลายภาคส่วน มีทั้งเรื่องแบงก์เรื่องอสังหา เรื่องนู่นเรื่องนี้เยอะเลย แล้วก็เงินสดเยอะ
อืม
แล้วก็สินทรัพย์เยอะ แล้วก็มีรายได้ recurring income เยอะ
อืม
ทำไมผมถึงเลือกอันนี้ ตอนนี้ ทุกคนจะเห็นว่า บริษัทหลาย ๆ บริษัทที่เกี่ยวกับอสังหา เริ่มมาทำ recurring income อย่าง เอส ซี บี เพิ่งเปิดตัวไป
อืม
เอส ซี เอส หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขออนุญาต mention นิดนึง ซึ่งเยี่ยมนะ เพราะว่าเอาจริงๆคือเราต้องการที่มารายได้ที่ ไม่ใช่การขายอะ แต่เป็นการบริหารให้เกิดกระแสเงินสดรายวัน มันเป็น trading ไม่เป็น
ถูก
trading เลยนะ ที่กำลังมาเจ้าใหญ่ขยับแล้วคำถามคำถามคือ sector sector ตรงนี้ มันเป็น sector ที่ผมว่ามันต่อยอดในอนาคตได้
อืม
อืม
อยากจะให้ฝาก Obelisk เนี่ยอยากให้คนรู้จักมันในรูปแบบไหนอย่างนี้ดีกว่าในมุมของคุณโป่งถ้าเราจะสื่อสารง่ายๆเลย
อือฮึ
ง่ายๆเลย
Obelisk เท่ากับ solution
Obelisk เข้ากับ solution เลย
แค่นี้เลย
โอเค
Obelisk เท่ากับ solution คุณเข้ามาเขาเปรียบเสมือน partner คุณ
อืม
คุณอยากเลือก partner ที่ดีเรียนเชิญ
อืม
ถ้าคุณอยากมี solution ในการแก้ไขปัญหาด้านการเงิน อยากมีความรู้เรื่องการลงทุนในอสังหา เรียนเชิญ มันคือ solution เรายังไม่พูดเรื่องโครงการอะไรเลย มาคุยเรื่อง solution กันก่อน นะครับ มาติดกระดุมเม็ดแรกกันก่อน ถ้าให้นึกถึง Obelisk นึกถึง solution นึกถึงกระดุมเม็ดที่หนึ่งในการเลือก แก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับด้านการเงิน นั่นแหละ Obelisk